ทุกท่านที่มาเข้าสู่จังหวัดสุพรรณบุรีทำตามป้ายที่คำแนะนำรับรองว่าจะปลอดภัยแน่ค่ะถามทางฝั่งของศิลปินบ้างวันนี้เป็นตัวแทนมาจากศิลปินจากแกรมมี่นะคะทั้งน้องอ๊อฟเองแล้วก็พี่นางค่ะความพร้อมของในฐานะที่เป็นศิลปินที่จะมาร่วมโชว์คอนเสิร์ตที่จังหวัดสุพรรณบุรีด้วยตอนนี้ฟิตร่างกายพร้อมมากน้อยแค่ไหน 100% แล้วหรือยังคะเริ่มจากพี่นางก่อนละกัน
ก็ คิดว่าพร้อมนะคะ และมีพร้อมทุกเวลาค่ะ
ค่ะ
ฟังจาก ผู้ใหญ่หลายๆท่านที่ท่านพูดนะคะต้องบอกว่าน่าเที่ยวมากเลยเนาะ เดี๋ยวพี่นางจะมาเที่ยวให้เต็มอิ่มเลยค่ะวันนั้นจะมันแค่ไหนจะมันครบรสแค่ไหนก็25
ใช่ค่ะ
26เจอกันแน่นอนฝากถึงแฟนๆที่รักที่เคารพทุกๆท่านเลยอย่าลืมมาสนุกสุขสันต์กันกับ
ค่ะ
พวกเราศิลปินจากแกรมมี่วันนี้มากัน2คนค่ะ
จ้า
แต่ละ <laughs> จ้าเลย
น้องอ๊อฟล่ะฟิตร่างกายพร้อมไหม 100% แล้วหรือยัง
เต็มที่หรือเปล่า
ของผมเหมือนมาสอบซ้ำอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องดีกว่าเดิมสิใช่ไหมเหมือนสมมติข้อสอบปีที่แล้วผม
อ่า
เคยมาอ๋อเคย
มา ชิมลางมาแล้วครับ
มา
ค่ะ
โอ้คนเยอะมากรอบที่แล้วใครจำได้บ้างผมยิงธนู
แล้ว
แล้วเป็นศิลปินที่ยิงธนูเข้าเป้าคนเดียวอ่ะ
โอ้โห
เออกิจกรรม
ปีนี้จะเลยไหมจะเลยเป้าไปไหม เอาให้ดีกว่าปีที่แล้ว
ลูกฟุกหรือเปล่า
ครับ
ยิงไกลกว่าเป้า
ฟุกหรือเปล่า
โอ้ฟุกแต่สนุกดีครับกิจกรรมที่นี่ work มากสนุกมากๆฮะนะครับแล้วก็อย่างเรื่องของคอนเสิร์ตอันนี้เนี่ยเราก็ซ้อมมาเต็มที่
ค่ะเต็มที่
รอบที่แล้วดีแค่ไหนผมก็นะครับเป็นตัวแทนแกรมมี่ที่เป็นศิลปินที่ดีกว่าเดิมสนุกกว่าเดิมแน่นอนฮะ
นี่ค่ะในฐานะตัวแทนศิลปินจากแกรมมี่นะคะรับรองแล้วว่าพร้อมเต็มที่เพราะฉะนั้นแล้ววันที่
ค่ะ
25 แล้วก็ 26 เมษายนนี้เจอกันแน่นอนนะคะความพร้อมตอนนี้เราเกือบจะ 100% แล้วพูดง่ายๆก็ 100% เลยทีเดียวแหละก็แค่รอเวลาให้ถึงวันที่ 25 แล้วก็ 26 เมษายนนี้นะคะรับรองว่าทุกคนเนี่ยจะได้พบความประทับใจนะคะของจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะกับงานสีสันสุพรรณบุรีในงานครั้งนี้แน่นอนนะคะเอาละค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ทั้งหลายที่เป็นคณะกรรมการในการจัดงานในครั้งนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะคุณวิรศักดิ์วิจิตรแสงสีนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะคุณวิสรุตอินแหยมค่ะผู้อำนวยการททท.สำนักงานสุพรรณบุรีนะคะคุณพิภพบุญธรรมค่ะปลัดจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็รวมถึงท่านพันตำรวจเอกชัยรัตน์ทิพยจันทร์นะคะรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็รวมถึงวันนี้พี่นางแล้วก็น้องอ๊อฟด้วยที่มาร่วมงานแถลงข่าวกับเราในวันนี้แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะได้พบคอนเสิร์ตของทั้งสองคนในวันนี้แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันสักนิดหนึ่งนะคะเรียนเชิญท่านข้างหน้าเลยค่ะถ่ายภาพร่วมกันนะคะ และเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมาพบ หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะมาพบความสนุกสนานนะคะจากอ๊อฟ ศุภณัฐแล้วก็รวมถึงคุณศิริพรอำไพพงษ์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือสักนิดนึงนะคะ เอาละค่ะลำดับถัด